สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ว่าดวงชะตานะคะในปี หกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ สิบใบนะคะ ดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูกันนะคะ เป็นอย่างไร ใบที่หนึ่ง The Hierophant นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ นะ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ใครหลายๆคนนะคะ มีดวงบวชนะคะ เรียกว่ามีโอกาสอุปสมบทนะคะ เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวไว้นะคะ อยากจะบวช อยากจะ แก้บนนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ในปี หกสิบเจ็ด เขาเรียกว่ามีดวงที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในปี หกสิบเจ็ด นี้นะคะ ไม่มีภัย ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ นะ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ ศัตรูหมู่มารนะคะ จะแพ้ภัยไปเองนะคะ คนวันอาทิตย์ จิตใจดีงาม ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ ไม่คิดร้ายกับคนอื่นนะคะ ใครที่คิดร้ายกับคุณก็จะ เขาเรียกว่าจะ ถอยไปเองนะคะ นะ จะแพ้ภัยไปเองนะคะ The Fool นะคะ ในส่วนของการงานเขาเรียกว่าทำงานแบบสบายๆ ทำงานแบบมีความสุข ทำงานแบบชิลๆนะคะ นะ มีดวง พักผ่อนนะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสเดินทางนะคะ ไปพักผ่อนในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะ ราชาดาบนะคะ ในส่วนของการงานมีความรับผิดชอบดีมากนะคะ เขาเรียกว่า รับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภททหารตำรวจนะคะ ผู้พิพากษานะคะ นะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน หน่วยงานราชการนะคะ ความรับผิดชอบเยอะ แต่ทุกอย่างคุณ เขาเรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะ นะรักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ สามเหรียญนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ในปี หกสิบเจ็ด เขาเรียกว่าการเงินไม่ขาดมือนะคะ การเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ งานประเภท นายหน้านะคะ เกี่ยวกับ ที่ดินนะคะนะ งานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวเขาเรียกว่าจะมีลูกค้าตลอดนะคะ ในปี ในปีหน้านะคะ หาเงินได้นะคะ มีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะ แต่คนวันอาทิตย์ใช้เยอะนะคะ นะ เขาเรียกว่ามีเงินเข้ามาก็ใช้นะคะ ด้วยความสุขนะคะ นะ เดอะฟูล ใช้แบบบางคนหมดหมดไปไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะ ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยนะคะคนวันอาทิตย์ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพไว้ด้วยนะคะโดยเฉพาะ ระบบลำไส้นะคะ ระบบขับถ่ายนะคะพวกแป้งนะคะพวกเบาหวานนะคะท้องเสียท้องผูกพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดไหล่ปวดบ่านะคะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะรวมทั้งใครหลายๆคนจะได้รับข่าวคราวการ เป็นการตายมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคนที่เราเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเครือญาตินะคะได้ด้วยนะคะ สองถ้วยนะคะนะจะได้เจอเพื่อนใหม่จะได้เจอมิตรใหม่นะคะนะคนวันอาทิตย์เขาเรียกว่า รักคนรอบข้างนะคะรวมทั้งชอบให้คนใกล้ตัวชอบให้คนรอบข้างคิดดีกับเรานะคะรักเรานะคะได้ด้วยนะคะ แปดดาบแปดดาบห้าถ้วยนะคะสุขภาพในช่วงเดือน มีนานะคะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะใครหลายๆคนอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอหรือบางคนนะคะมีโอกาสผ่าตัดได้ด้วยนะคะนะในช่วง ในปีหน้านะโดยเฉพาะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะนะแต่คุณก็จะไปเจอหมอดีหมอเก่งนะคะเขาเรียกว่าจะไปเจออาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะ The Hierophant นะคะเขาเรียกว่าหมอดีหมอเก่งหมอที่ รักษาโรค หาโรคเจอรักษาโรคได้นะคะนะเขาเรียกว่า จะทำให้เรา เขาเรียกว่าอาการป่วยจะดีขึ้นนะคะ คิงไม้เท้านะคะในส่วนของการงานมีความมั่นคงดีหรือใครที่ว่างงานอยู่ในช่วงนี้นะคะในปีหกสิบเจ็ดก็จะได้งานนะคะนะโดยเฉพาะเขาเรียกว่างานทางด้าน ลูกจ้างประจำก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนบางคนมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนเงินเดือนปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะคะนะในส่วนของธุรกิจส่วนตัวมีความมั่นคงดีนะคะนะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรนะคะเกี่ยวข้องกับด้าน บริการพวกนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเด่นนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคนวันอาทิตย์นะคะ หกถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆญาติเก่าๆเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะ นะบางคนถ้าในส่วนของความรักนะคะในส่วนของความรักใครที่โกรธกันนะคะใน ปีปีนี้นะคะ ปีหกสิบเจ็ดมีโอกาสกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมา ยูเทิร์น return นะคะหาเวลานี้นะคะขอโทษกันนะคะก็เรียกว่าจะกลับมา เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ The Star นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะมองโดยรวมแล้วคนวันอาทิตย์ในปีหกสิบเจ็ดมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะบางคนอาจจะทำงานเหนื่อยๆก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะนะติดแม่น้ำติดภูเขาติดทะเลนะคะ การงานนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะนะงานทางด้านประเภทอย่างที่บอกนะคะนะทหารตำรวจหรือประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะประเภท โรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะ นะค่อนข้างจะเด่นนะคะอาหารเสริมนะคะประเภทเกี่ยวข้องกับของสวยๆนะคะนะเกี่ยวข้องกับก็เรียกว่า โลกออนไลน์นะคะเกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามพวกนี้นะคะเด่นนะคะนะไม่ว่าเราจะทำงานทางด้านไหนเขาเรียกว่า The Star The Fool นะคะแจมตลาดได้นะคะมีชื่อเสียงได้นะคะ ในส่วนของ การเงินนะคะคุณผู้หญิงใครหลายๆคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะ นะบางคนก็เรียกว่าอาจจะวางแผนไว้ตั้งแต่ปีนี้นะคะนะปีปีหกสิบเจ็ดเขาเรียกว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการโดนมีดหมอนะคะทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามนะคะ ในส่วนของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะใครหลายๆคน นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะอยู่กันคนละที่นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะอยู่กันคนละจังหวัดหรือเปล่านะคะ นะทำงานหรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันนะคะได้ด้วยนะคะนะก็เรียกว่า ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยขอโทษห้าถ้วยเดอะฟูลนะคะรวมทั้งสองถ้วยนะคะเป็นความรักที่นัดเจอนัดเจอนะคะนะไปไปมามาได้นะคะ นะบางคนก็น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองว่าคนรักคู่ครองแอบนอกใจนะคะได้ด้วยนะคะ นะรวมทั้งนะคะให้ระวังการโดนถูก เขาเรียกว่าการโดนถูกติฉินนินทาการโดนว่าร้ายการโดนกล่าวร้ายไว้ด้วยนะคะคนวันอาทิตย์ในส่วนของการงานค่อนข้างจะเด่นอาจจะมีบ้างนะคะคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้พวกนี้นะคะแต่คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ เขาเรียกว่าจิตใจดีงามไม่ค่อยจะสนใจคำพูดของคนอื่นนะคะเราต้องเราต้องอย่าไปสนใจนะคะ นะมีบางคนอาจจะมีบ้างนะคะน้อยอกน้อยใจคนที่ให้ร้ายนะคะนะแต่คุณก็เขาเรียกว่ามีสติมีปัญญามีเขาเรียกว่ามีสมาธิได้ดีนะคะนะเราก็อย่าไปสนใจนะคะ ในส่วนของ คนโสดนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอได้เจอคนถูกใจนะคะบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาเรียกว่ารักต่างวัยได้นะคะ ดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะในปีหกสิบ เจ็ดนะคะมองโดยรวมการเงินการงานดีมากนะคะนะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะนะจะได้รับคำ ชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะภัยอันตรายไม่มีนะคะนะเขาเรียกว่ารอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ นะในส่วนของการเงินก็มีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะเขาเรียกว่าในปีหกสิบเจ็ดเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ นี่คือดวงชะตาโดยภาพรวมของคนวันอาทิตย์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายนะคะก็ เราก็จะมาดูคนวันจันทร์ต่อไปนะคะ นี่คือดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ